คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แนวทางเลขเด็ด กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
เดินทางมาหาปูเลยนะครับอาจารย์เลย
กรนมัสการครับอาจารย์
สาธุเจริญพรจ้ะ
มาหอดแล้วเด้อครับมาหอดมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม เอฟ ซี นะครับ สำหรับตัวเลขของอน้องปือ อาจารย์ครับอันนี้มาถวายครับกาแฟ
สาธุ คือไปบ่ตก
สายแลนนะครับไม่เคยขาดไม่เคยพลาด
โอเคบ่เคยพลาดจ้ะ
งวดนี้ได้แล้วบอกครับอาจารย์
วันนี้ได้แล้ว
มาหาชุดก่อนนี่อาจารย์โบอยู่
อืมเห็น
อาจารย์ไปทางไหนครับงวดก่อนนี่
ไปประจีน
ไปปราจีน
จะไปทำบุญโยมแม่
โอ้ครับผมเดินทางมาหาชุดแรกหามาหาตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แล้วก็พอดีก็บ่ได้ เห็นก็เลย มาตามให้อีก สำหรับสองพฤษภานี่อาจารย์นี่คำนวณแล้วหรือเปล่าครับตัวเลข
คำนวณเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับมันเป็นมันเป็นตัวเลขลักษณะแบบใดครับอาจารย์ของอาจารย์ที่คำนวณมากครับ
มันมันเป็นสูตรคำนวณนะเนาะ
เป็นสูตรแต่เก่าแต่แก่เลยบ่ครับเพิ่งได้มาดนแล้ว
สูตร จะสูตรคำนวณแต่มันได้มาโดนอะไรก็สูตรเลขที่ออกแหละเอาเลขที่ออกมาเฮ็ดนะ
โอ้ครับได้มาจากครูบาอาจารย์หลายๆหม่องเนาะ
อืม จ้ะแล้วก็
ครับ
มันอาจสิเลขคำนวณอาจจะคือกันในหลายบอกนะแต่สิว่าไปเอาเลขผู้นั้นมาผู้นี้มาเลขคำนวณมันก็คือกันนะมันลงมาคือกัน
เอามา ครับเพราะว่าตัวเลขเอามาตั้งกับตัวเลขเดียวกันเนาะ
ลงมาคือกัน อืมตัวเลขเดียวกันอาจมันมาคือกันก็ได้
ครับแค่ว่าสิมีสูตรการ
อืม
คำนวณแต่ละชั้นแต่ละแบบมันบ่คือกัน
เออมันก็สิ คำนวณออกมาบ่คือกันว่าคนหนึ่งบวกคนหนึ่งลบกันเนี่ยมันบ่คือกัน
ครับผมครับมีส่วนครับการคำนวณบวกคำนวณลบ
อืม ออกมาคือกันอืม
นะครับก็อาจารย์ก็มีหรือบ่ครับตัวเลขนะครับ
มีแล้วจ้ะ
อาจารย์จับคู่ให้นำหรือบ่ครับเมื่อจังได
จับคู่ให้นำแล้ว เกี่ให้โยมไปว่าบ่ได้จับคู่ให้ไปแค่สองตัวสองหาง
ครับแม่นครับอยู่ในไลน์นะครับผมเห็นอยู่
อืม มันบ่ได้จับคู่ให้ตัวนี้จับคู่ให้ก็จับคู่ให้แต่ก็สิเน้นให้สองตัวนะ
มีตัวเน้นตัวยังให้พร้อมเลย
ตัวนี้ให้พร้อม
มีตัวใดครับตัวขยันนะ
ตัวขยันก็มี
ขยันนะ
ตัวขยันนะ
แปดกับสอง
ตัวแรกบ่ครับ
ตัวเรียนโอ้
อืมตัวแลน
ตัวขยันนะ
ตัวแลนก็มีแปดแปดกับสอง
ผมกับว่าท่านมุกเนาะตัวแรกบ่
ฮะ
แปดกับสอง
ตัวขยันแปดกับสอง
ตัว จ้ะตัวขยันแปดกับ
แปดกับสอง
แปดกับสองเด้อครับพี่น้องแปดกับสองตัวขยันตัวแลนนั่นแหละ
สอง อืม
จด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 
อ่านี่ตัวนี้
จดเอานะครับเฝ้าจดเอาเตรียมสมุดปากกา
ครับ ครับจดจดนะครับ
อันนี้ตัว
สมุดปากกาดินสอรีบจดรีบแคปเอาเด้อครับเด้อนะครับ
ได้ละมาแล้วติ
นี่มาแล้วเอา
โอ
มาแล้ว
้ แปดสองสองแปดคล้ายๆกับจอมปลวกเลยบัดนี้
ตัวขยัน บ่หลายตัวคือเก่า
ครับ
เดี๋ยวเอา งวดที่แล้วก่อน
มันแล้ว มันเก่าเลยวิ่งแล้วก็เจ็ดเก่ามันก็ลดแต้มหนึ่ง
งวดแต่หนึ่งวิ่งเจ็ดนี่เด้ให้แล่นเจ็ดนั่นเด้งวดที่
อืม
อืม
ผ่านมานั่นเด้อาจารย์เป็นให้วิ่งเจ็ดนั่นเด้
เจ็ดกับหนึ่ง
ครับมาแปดเจ็ดนั่นเด้
นั่นนะเจ็ดแปด
มาเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็เขาวิ่งได้ละ
อืม
นะครับ
นี่เลย
นี่ดีมาวิ่งหากับเก้าครับ
อันนั้นก็เข้าหาวิ่งหา
อืม
สถิติเก่า
อันนั้นก็เข้าหา
สถิติเก่า
ครับ
วิ่งหาวิ่งหาวิ่งแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวด
เด็กวิ่งบ่เคยผ่านเพียนเนาะ
บ่เคยพลาด
บ่เคยผ่านเด้อครับท่านผู้ชมเอฟ
พี่น้อง
ซี นะครับสำหรับอน้องปือของเฮานะครับผมงวดนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็เอาไปลง
อ้าว
เลย
นักเรียน เตรียมตูกระดานนะครับ
เป็นเบาเป็นเบา
<laughs> ดูกระดาน เอา
บ่แม่นตัวนี้เออ
วิ่ง
อืม
หนึ่งกับเจ็ด
มันกับเจ็ดออกแปดเจ็ด
มันลดแต้มหนึ่ง มันลดเก้าเจ็ดมันลดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปด
มันออกเจ็ดแปด
อืมอะไรเก้าเจ็ด
แต่มันเขาเรียกวิ่งเนาะ
อืมเขาเลขวิ่ง
เขาเจ็ด เขาตัวเจ็ด
อันนี้ของวันที่สิบหกเมษายนตัวนี้งวดที่ผ่านมาตัวนี้
งวดที่ผ่านมาครับให้เบิ่งสถิตินะ
อืมงวดที่ผ่านมา
โอ้สถิติที่เคยให้มา
ให้เบิ่งสถิติเพื่อความมั่นใจของเอฟซี
เอฟซีครับที่คนตามอยู่
ครับที่เพิ่นตามมาให้เพิ่นมั่นใจนะให้เพิ่นมั่นใจให้มีความมั่นใจนะครับ
อันนี้สูตรอันนี้เฮ็ดแต่บ่ได้เขียนลงแล้วสูตรที่แล้วมันเข้าสามตัว
ความมั่นใจ หืม
มันเข้าสองตัวนะมันเข้าบนล่างเลยตัวนี้เห็นบ่แถวหน้าน่ะ
อืม
ก็
อืม
สูตรสูตรก้อนบ่ครับอาจารย์นี่
เทียนนั้น สูตรสูตรใหม่สูตรใหม่
อืมสูตรไหม
ของของงวดใดงวดนี้บ่
บ่ตัวนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วโอ
แต่จะเลื่อนไปทางพี่มันสิมีอีกคนหนึ่ง
้
เลื่อนไป
อ่ะอีก
เออนี่
สุดแล้วครับผมสุดแล้ว
นะ
อันนี้งวดล่าสุดบ่นี่ แม่นบ่
เออเนี่ยนี่งวดล่าสุดนี่
โอ้เดี๋ยวเขียนให้นะครับเดี๋ยวเขียนเป็นได้สามตัว
มันได้สามตัว
ครับเขียนให้แล้วครับสามตัว
ใช่ครับ
เอาเนี่ยเอาเอาโยมเขียนเอาเลย
ครับเอา เดี๋ยวให้เบิ่งงวดวันที่สองวันนี่สองตัวนี่
มันเขา
อันนี้อันนี้สามตัวนี้ของงวดนี้บ่ครับนี่
ของงวดนี่
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวมื้อนี้จะได้ฮอดสามตั้วแล้วเนี่ย
โอ ในสามตัวพร้อมเลยครับแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอาสองตัวไปก่อน
นี่แคปหน้าจอแคปได้นะครับผมนี่สามตัวได้ครับทาง Facebook นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทาง Facebook เดี๋ยวขออนุญาตยิงเสียก่อน ยิงไม่ก่อนครับไม่พี่น้องว่าบ่ค่อยได้ยินครับ เอาครับ นะครับ
เดี๋ยวเขียนเขียน สี่ศูนย์ สี่สองสองศูนย์
นี่บ่ของงวดวันที่สอง
แมน
นี่ครับสองพฤษภาเด้อครับนี่ก็สิบ่ไล่ตา
งวดที่สอง ก็เวลาตาดี
ครับวันนั้นไล่ตาผลบางหนึ่งนี่
ดี
นี่เอาครับท่านผู้ชมนะครับผม
นี่เอา
ซูมซูมครับแคปแคปโอ้หลบหลบหลบ
บ่หลายตัวเดียว
บ่ไล่ตัว
ตัวตัวเน้นตัวเน้นนี่คือวงกลมมาครับ
ตัววงกลมไว้นะ
ตัววงกลมตัวเน้นเด้อนะครับพี่น้อง จดแคปไปยังเนาะครับรีบจดรีบแคปเด้อ
สองพฤษภาคมก็มีนะครับผมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเด้อครับผมนะครับวงกลมให้นะครับอาจารย์เด่นให้คือแปดสองนะครับผมแล้วก็สี่ศูนย์
สี่สอง
แล้วก็แปดศูนย์สี่สองแปดสี่สองศูนย์นะครับเน้นสองตัวคือแปดสองสี่สอง มาตรงกันกับจอมปลวกของแม่บัวพันธุ์เด้ สำหรับเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเลขวิ่งนะครับวิ่งให้มาแปดกับสองนะครับผมวิ่งให้มาแปดกับสองสำหรับสายแลน นะครับสำหรับสายสายลู่สายวิ่งสายขยันนะครับแปดกับสองนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
สายวิ่งสายขยัน
ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับนะครับตัวเลขนะครับของงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้วิ่งเจ็ดนะครับผมนะครับเข่านะครับ
มักอยู่นี่
แต่งวดนี้วิ่งแปด
มักอยู่นี่แปดสองกับแปดสี่นี่มักอยู่
แปดสองแปดสี่นี่
แม่นแปดสองแปดสี่
อ๋อมีเปอร์เซ็นต์เด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมแปดกับสองแปดกับสี่ก็
ครับ
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงเนาะถ้าชอบก็ลงทุนถ้าบ่ชอบก็เลื่อนๆมึงก็ได้ครับผมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผู้สู่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม
ใช้
นะครับ
สามตัว
สามตัวอาจารย์มีนำบ่ครับ
อืมเอาเริ่ม
เขียน
เดี๋ยวเด้อครับแป๊บหนึงนะครับผมสามตัว
สร้างเขียนสร้าง สร้างเขียนสร้างเขียน
เจ็ดแปด
ครับ ห้าหกเจ็ดแปดโอ้
มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ถ้าเป็นหน้าตั้งอ่ะ
เป็นไล่ต่าง
อ๋อเอาเถอะวง ในงวดนี้เนาะ
วันที่
งวดวันที่สอง มีสองหกสี่ สามเจ็ดห้าเจ็ด
แต่กันหนึ่งกันหนึ่งเอาแต่เนี่ยเท่าที่เท่าที่สามอ่ะถึงว่าแปดสี่แปดหก
อืม
สี่แปดหกกับสามสี่ห้ากับเท่าเท่าเท่าตั้งเนี่ยเอาสามสี่ห้าเหล็กเลี่ยง
ครับ
เหล็กเลี่ยงสามสี่ห้ากับสี่แปดหก
สามสี่ห้า
ว่าเมื่อกี้มันออกหามันตอนนี้มันต้องออกเลี่ยง
งั้นออกเลี้ยง
นี่บ่ครับอาจารย์ถ้าว่าให้เป็นแนวนอน แนวตั้ง
อืมหน้าต่างมัน
แนวตั้ง
เหล็กเลี่ยง
อืม
ครับสิเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้า ถ้าถ้าเป็นแนวตั้งก็ตั้งมากครับก็จับเอานะครับสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสี่นะครับผมสี่ห้าเอาสี่ห้ามาสองเทียเลยตัวนี้สี่ห้าห้าสี่มันกลับให้เลยตัวนี้ หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม เอา นี่บางทีมันเป็นเหล็กเลี่ยงนะครับ ผมเห็นไหม ถ้าเลี่ยงลงมานะครับ ผมก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้องงวดที่แล้วมันก็ห้าหกเจ็ดแปดมันเข้าแถวหนา
อืม
มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
วันที่แล้วบ่ครับ
อืมงวดที่แล้ว
นี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็เป็นแนวทางให้นะครับ
เอาสองหกสี่เป็นตัวตั้ง
เออสองหกสี่ตัวตั้งมันจะได้สามหาง
อืม
ได้สามหาง
ก็สองหกสี่ตัวตั้งจะได้สามหางเลย
อืมกับสามหางมันก็ได้สามเจ็ดห้ากับสี่แปดหกกับห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ด นี่แหละก็สามหาง
เอาให้พี่น้องไปตั้งไว้ก็ได้เนาะ
ครับเป็นแนวทาง
ให้พี่น้องเอา เอาสามตัวนี่ไปจัดเลี้ยงจัดตั้งเอาออกนะครับ
สามเจ็ดห้าแล้วก็สี่หกสี่แปดหกห้าเก้าเจ็ดนี่แหละเลขสามตัว แต่ก็สิเน้นไหนมันก็สิเน้นเอา สี่แปดหกกับสามสี่ห้าสองหางก็ตั้งไรไรไรนอนกับไรตั้ง ก็มัน
เน้นนะครับเน้นสี่แปดหกบ่ครับ
อืมสี่แปดหก
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ลงทุนได้เลย
ก็เลขวิ่งนี่ลงทุนได้เลย เลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่มันใจแห้งบ่ครับอาจารย์
มันใจแห้งเพราะมันเข้าทุกงวด
สำหรับเลขวิ่งงวดก่อนให้เจ็ดงวดนี้ให้แปดแปดกับสองนะครับ
สอง
มีแปดมีสอง
ดีบดีมาทั้งสองคนเดียว
เด็กดีมาทั้งสองเพราะแปดสองก็มีสี่สองก็มีแปดสี่สี่แปด เด็กนี่สวยครับผมสองสองนะครับผมแปดหาบ่มี นะครับ เด็กดังบ่มีบ่แปดหา
เลขดังเมื่อกี้งวดเมื่อกี้เจ็ดหนึ่งอยู่นี่อันเลยเจ็ดหนึ่ง
เด็กดังเข้านะบ่ครับ
หนึ่ง
แต่ว่าแปดห้าแปดห้าแปดผมลงทุนไปแล้วเด้อ
ไม่ระบบ
ลงทุนไปแล้วเสียตัวแล้ว
แต่ตัวนี่บ่ครับมีมาโชว์บ่ครับรัฐบาล
อืมมีอยู่ครับอืม พี่น้อง
ห้าแปดแปดห้า ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เอาไปไว้พิจารณาเด้อนะครับผม เป็นแนวทางนะครับในการนำเสนอนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวเลขนะครับแต่ละตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมทางอาจารย์หนองปรือนะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมถ้ามีโชคกับอ.หนองปรือก็จะได้ก็คอยติดต่อมาผ่านทางแอดมินนะครับเด้อนะครับผมเดี๋ยวคอยติดต่อมาผ่านทางแอดมินนะครับสำหรับท่านใดมีโชคนะครับสำหรับงวดสิมาสิถึงนี้นะครับผมคอยติดต่อมาผ่านทางแอดมินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่างๆแอดมินสิเป็นคนประสานงานกับอาจารย์เองนะครับสำหรับผู้ใดมีโชคบอกกันไปก่อนเนาะบอกกันเพื่อมีโชคนะครับพี่น้องนะครับถ้าอาจารย์เพิ่นอยากสีสางสีหยังก็เดี๋ยวแอดมินก็สิเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้นะครับสุผู้สุคนนะครับผมนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม
ว่าไม่ได้ก็ ไอ้เขามือไหนก็ไปซื้อปูนซื้อมาฉาบกำแพง
โอ
อื้ มโอ้นะ
ฉาบกำแพง อื่นเขาจะไปซื้อ
โอ้อันนั้นกำแพงวัดบ่ครับ
กำแพงวัดอืม
ผมนึกว่าไอ้กำแพงบ้านเพิ่น
กำแพงวัด
ยังขาดหลายอยู่บ่ครับผมตอนนี้
อืมก็ว่ามื้ออื่นใส่ก็ไปซื้ออันนี้มาซื้อปูนซื้อหิน้ซื้อทรายมาฉาบ
โอ ครับนั่นก็ขาดปัจจุปัจจัยในการก่อสร้างหลายอย่างอยู่นะครับผม ยังขาดหลายอย่างในการปัจจุปัจจัยในการก่อสร้างเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี สายบุญท่านใดที่อยากสิมาร่วมนะครับผมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเฮาก็มาได้ผ่านทางอาจารย์นะครับผมนะครับ อ่านะครับผม
เป็นวัดน้อยๆเนาะวัดวัดวัดน้อยๆวัดบ่ทันใหญ่
ครับวัดหน่อยๆที่กำลังสิกำลังพัฒนานะครับผม
วัดน้อยๆหมู่บ้านน้อยๆ
ครับผม วัดน้อยๆวัด
ครับ
บ้าน
น้อยๆหมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านมีจากหลังคาเรือนหมดนะครับ
สามสิบกว่าหลังคาเรือน
อ๋อสามสิบกว่าหลังคาเรือน
สามสิบกว่าหลัง
อืม
ครูบาอาจารย์อยู่จากรูปจากองค์ครับอยู่นี่
อยู่นี่มีสอง
สององค์เนาะ
อืมมีสอง
รวมกันสององค์ นะครับผมโซฟาแล้วก็ขาด
ไว้ไปโดนละ
เอาครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับอาจารย์นะครับฝากไปถึงญาติโยม เอฟ ซี นะครับผมที่เพิ่นรับชมอยู่นะครับเป็นแนวทางขอคิดใดๆให้กับญาติโยมเนี่ยนะครับผม
อันนี้อาจารย์ไขเป็นแนวทางเนาะมันมีเขามีรุดเนาะมันเป็นเลขคำนวณบ่แม่นเลขฝัน
ครับ
เลขคำนวณนะอาจสิคำนวณไปคือกันกับหลายเจ้าหลายอาจารย์หลายสำนักนะเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีผิดมีหลุดเลขคำนวณก็ถูกใจก็ลงทุนได้ก็บ่ถูกใจก็ผ่านไปได้นะโยม
ครับผมเป็นแนวทางเนาะ
อืม เป็นแนวทางให้
ทุกผู้ทุกคนนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมนะครับขอบคุณนะครับผมนะครับมักแล้วเมืองแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมหนึ่งกระไกหนึ่งแชร์นะครับผมนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามน้ำนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเด้อนะครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสองพฤษภานะครับวันแรงงานนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่เดินทางนะครับก็ระมัดระวังเด้อนะครับผมนะครับช่วงนี้นะครับ โควิดระบาดนะครับ safety ตัวเองนะแม่นะครับผมสุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับผมนะตะขอช้างมงคลนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าได้ดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง